สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้นะครับซึ่งเคยเป็น player Overwatch นะครับแต่ว่าเขาเป็นคนไทยนะครับนักกีฬา e-sport ระดับโลกเลยครับคุณผู้ชมเคยได้แชมป์โลก พี บี มั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะซึ่งเมื่อก่อนอ่ะผมก็เคยติดตามเขาอยู่นะครับสมัยเขาเล่น พี บี เพราะว่าพี่ผมพี่ก้าวเขาก็แข่ง พี บี เหมือนกันนะครับซึ่งเขารู้จักกันนะฮะตอนนี้นะครับมิกกี้เขา stream SausageMan อยู่นะครับแล้วเขาก็ได้เปิดห้องให้คนดูจอยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะเข้าห้องทันหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเข้าห้องแล้วกันเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูกตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับรอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณ add ไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับโอเคครับเข้าห้องทันสักทีนะฮะวันนี้เราจะมาเป็น support ให้กับมิกกี้นะครับหรือจะมาเป็นภาระเขาก็ไม่รู้นะฮะ โอเคหาปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไมค์ทักทายมิกกี้หน่อยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมิก ไม่ตอบคุณเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาปืนให้เขานะฮะเพราะว่าเห็นเขาชอบเล่นนะ เอ เค สิบสอง เนี่ย ผมมีของมาให้ครับ เอาไปเลยครับ เขาไม่ตอบเราจริงเหรอวะ ทำไมเขาไม่คุยกับเราวะทุกคน เออเสียใจวะ เสียใจจังเลย มิกกี้ไม่ตอบเรานะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่เรา เล่นต่อไปนะครับตอนนี้เราจะเป็น support ให้เขาเองนะครับ
Marking target location.
ไว้เรือจอดด้วย ได้เดือดว่ะ ตอนนี้เราเล่นไอ้นี่ดีกว่าเนาะ แบริวดีกว่า <laughs> ไปไหนผมไปด้วย เราจะเดินตามติดชีวิตมิกกี้นะครับ
Marking target location. Marking target location.
<laughs> <laughs> แม่กูเดินเป็นไอ้นี่เลยอะเด็กวัดตามพระ <laughs> ตรงนี้มี skill นินจานะครับข้างบน เนี่ย
Spotted enemy. Marking target location.
ตามนะครับบอกตาม
เลยครับใช้ห่วงยาง
ผมติดตามตั้งแต่แข่ง พี บี แล้วเนี่ยพี่ผมก็แข่งเหมือนกัน เขาบอกรู้จักมิกอะ
จริงเหรอ
จริงจริงทีม Immortal อะที่ผมเคยพิมพ์บอกอะใน YouTube อะ
โอ้ยสิบปีอ๋อจำได้จำได้อ๋อรู้จักรู้จัก
เอ็มสองร้อยยังติดตาผมอยู่เลย
ร้อย แล้วเอ็มร้อยห้าสิบล่ะ
มีชีวิตเกินร้อยนะไม่มีชีวิตเกินร้อย
แบกผมด้วยนะแต่ตอนนี้ที่ผมเป็น support ฮะ รอชุบอย่างเดียวนะปืนไม่เก็บเก็บแต่ยา
รอดหรือเปล่านะมันอยู่ข้างบนในไหนไปเนี่ย
Spotted enemy.
เฮ้ยเขาตอบเราแล้วว่ะทุกคน
Marking target location. Spotted enemy. Is down.
โอเคหมดแล้วครับหมดแล้วช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เฮ้ยแป๊บนึงผมไปช่วยเพื่อนก่อนลืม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 
Request support.
ปึ๊บ มียาไหมครับเบอร์สี่ เฮ้ยเอ้าชิบหาย
Marking target location.
ขอบคุณครับ มีมีใครมียาบริจาคให้ผมบ้างไหมครับ
Marking target location.
ครับมีครับมีครับมา
ไม่ขอบคุณครับ
คุยอะไร
ข้างบนมีอีกนะครับยังไม่หมด หน้าผมเลย น็อกครับ มีอีก โอเค สวยงาม
สโคปที่มากกว่าสี่อะครับ
โอเค ตอนนี้สถานการณ์ก็เงียบสงบนะครับ เราก็เดินฟาร์มต่อไปนะ ตามสไตล์คนหล่อเท่ ผมไม่เจอ snipe เลยว่ะทุกคน อยากได้คูณสามเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ คูณสี่มัน
Please head toward pirate ship.
ยิงไม่ เป็น โอเคไปเรือนะ บนเรือมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างเนี่ย นี่ไงคูณสามเจอแล้ว โอเค เจอคาแล้วนะครับทุกคน
เล็กโดนแตก ข้างหน้ามีคนนะครับสองร้อยสิบ
<laughs> คนบาปจัดจัด
Spot an enemy. Spot an enemy.
เหมือนมีคนเข้ามาแถวเรือแล้วนะครับ อุ๊ย Why ครับ ข้างบนน็อกครับ ข้างบนน็อกนะครับ อ่า ข้างล่างมันจะไปชุบเพื่อนนะฮะ
Spot an enemy.
ศพอะไรวะเนี่ยเยอะจังเลยเฮ้ย
Marking target location.
มิกเอาคูณหกไหมครับ คูณหกเหลือ
แล้วครับไม่น่าจะต้องใช้แล้ว
อ๋อโอเคครับผมโยนไปตรงนี้ อืมมันขึ้นเหมือนว่ามันมีคนบินอยู่แถวนี้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ ข้างล่างครับ น็อกครับ อ๋อตายเลย
ใช้มีดปะครับทุบมัน
ตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้มัน น่าจะตายเลย
เดียวกับบองฟาด
เหลือตัวเดียว อ้าวจบแบบงงๆอีหยังวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องมิกกี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เล่น SausageMan เหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็เป็น player แนว เอฟ พี เอส ที่เก่งมากคนหนึ่งของประเทศนะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู